ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม และตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีกันย์จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเหตุว่าเราจะเจอเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษก็ว่ากันไปอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมถุนเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตความรับผิดชอบในลักษณะต่างๆเนาะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็เป็นการบอกเหตุเหมือนกันนะครับในช่วงของวันที่สอง นะครับไปอยู่ในราศีมีนนะจริงๆอ่ะอยู่ในราศีเมษแค่วันเดียวนะครับหลังจากนั้นก็จะมาอยู่ในราศีมีนนะครับในราศีมีนเนี่ยก็อยู่ในระยะเวลาสั้นๆอยู่แค่วันที่สองไปจนถึงวันที่ห้านะครับจะย้ายไปนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีแต่ย้ายไปเนี่ยนะครับเข้านวางดีก็คือเข้าไปเนี่ยอยู่นวางลูกที่เก้าเขาเรียกว่าเข้านวางปูเอกนะก็ถือว่าการที่เดินถอยหลังไปนะก็เป็นจุดที่ให้คุณนะครับก็ประมาณวันที่สองถึงวันที่ห้าจะทำอะไรยังไงในช่วงนั้นนะครับถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะการที่เดินถอยหลังไปนะครับการที่ตนุรักนะครับของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้านะครับคู่สัญญานะแต่ตัวเราเองเนี่ยต้องเข้าไป take care ดูแลใจใส่คือวิ่งเข้าหาเนี่ยถึงจะให้คุณนะครับอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับกัมมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนิก็แสดงว่าตัวของเราเองนะครับมีธุรกิจธุรกรรมร่วมคนอื่นได้ดีในช่วงนี้และเข้านวางปู่เอกเนี่ยนะจะเจรจาจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับถือว่าให้คุณนะจริงๆการที่ดาวเดินถอยหลังเนี่ยเขาเรียกว่าดาววิกลจริตนะครับแต่บังเอิญนะครับไปเข้านวางที่ดีนะครับเขาเรียกว่าเข้านวางปู่เอกเลยส่งผลกลายเป็นดีไปนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีมีนเนี่ยก็ถือว่าจะทำอะไรยังไงในช่วงนั้นก็ทำได้นะครับในช่วงวันที่สองถึงวันที่ห้าแต่หลังจากนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีแล้ว นะครับดาวตนุรักของเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับคำว่าตนุไปอยู่ในเรือนมรณะแปลว่าเอาละแน่นอนนะครับเป็นเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังยิ่งถ้าเกิดไทยก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวเรื่องของธุรกิจธุรกรรมสัญญานู่นนี่นั่นอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือใคร มีปัญหาอะไรยังไงให้ระมัดระวังในเรื่องของข้อความการสื่อสารนะครับนะจะพิมพ์จะแชทจะอะไรยังไงเนี่ยเป็นหลักฐานที่สามารถมาโจมตีเราได้หมดเลยนะให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวพุธเราตกมรณะดาวพุธเป็นดาวสื่อสารดาวคำพูดพอตกมรณะก็แปลว่าเราเนี่ยแพ้ทางนะครับแพ้ทางคู่สัญญาในลักษณะต่างๆก็ต้องบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรยังไงในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกันย์ก็ไม่ควรที่จะนะครับตอบโต้หรือทำอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีปัญหาเป็นหนักกว่าเดิมนะอีกภพเรือนหนึ่งกัมมะมรณะนะครับคำว่ากัมมะมรณะก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับบางครั้งนะอาจจะทำอะไรผิดพลาดนะครับทำให้ตัวเราเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นในลักษณะต่างๆเนาะก็แนะนำว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับจนกว่าดาวพุธจะย้ายในวันที่สองมิยอเนี่ย นะครับก็ไม่ควรที่จะทำธุรกิจธุรกรรมหรือทำอะไรที่มันเสี่ยงหรือทำอะไรที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าพยายามอดทนเข้ามากๆนะการที่ทั้งตนุตกมรณะ ทั้งกัมมะตกมรณะถือว่าไม่ให้คุณกับชาวราศีนะครับกันเลยนะแต่ก็โอเคช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดำเนินการเกี่ยวเรื่องของมรดกอะไรเงี้ยได้อยู่นะเพราะว่าชาวราศีกันก็เป็นหนึ่งในราศีที่ได้มรดกเยอะนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆนะเพราะว่าดาวเขาเล็งกันในเรือนของการเงินไงอันนี้เรือนการเงินใช่ไหมมรณะเล็ง นะครับนะบางคนเนี่ยเกิดการสูญเสียมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องของ ธุรกิจธุรกรรมสัญญานู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปก็เลยได้มรดกก็มีเหมือนกันนะก็จะยุ่งยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของคดีเกี่ยวเรื่องอะไรประมาณนี้ก็มีอยู่นะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระพุธนะอยู่ในราศีเมษ นะครับก็จะย้ายเข้ามาในวันที่หกจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาที หกถึงยี่สิบเอ็ดเข้าทริตโทแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย นะแล้วก็เข้าฤกษ์ดีนะครับจะเป็นในวันที่ยี่สิบสองจนถึงสิ้นเดือนเลยเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีใหญ่ นะจุดที่ให้คุณนะครับจุดพีคๆเลยก็คือในวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะทำอะไรยังไงในช่วงนั้นถือว่าให้คุณกับดวงชะตาแต่ นะครับถ้าไม่ใช่เรื่องเหนือบาความแรงก็อย่าเพิ่งทำเลยนะเพราะว่าเข้านวางปุเอกก็จริงแต่อยู่ในภพมรณะมันก็ไม่ค่อยจะสู้โอเคเท่าไหร่แต่ถ้ามันจำเป็นก็ทำได้แต่จุดที่ต้องระมัดระวังมากๆนะครับนะในวันที่สิบสามถึงวันที่สิบห้านี่จะเข้านวางปุเอกระวังเรื่องของการปะทะวาจาคำพูดเอกสารสัญญาช่วงนี้ต้องระวังแบบหนักๆเลยนะครับนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระอาทิตย์นะครับ ดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแปลว่าลับๆซ่อนเร้นเบื้องหลังผลักดันสนับสนุนนะถ้าทำตามเงื่อนไขนี้ถือว่าดีต่างถิ่นแดนไกลนะแต่ถ้าเกิดทำอะไรที่มันตรงข้ามอันนี้จะยุ่งยุ่งวิดหนึ่งนะครับเพราะวินาศแปลว่ากักขังจองจำ นะครับทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับขาดทุนแล้วล้มละลายนะก็ยังคงนะครับสถิตอยู่ในราศีเมษเราจะเรียกวินาศไปอยู่ในเรือนของมรณะ นะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่อยู่ตรงนี้นะโอเคภพเสีย อยู่ในเรือนเสียถือว่าจบไปนะเขาเรียกวินาศไปอยู่ในเรือนของมรณะความวินาศไม่มีความวินาศไม่ถึงตัวนะแต่ดาวที่อยู่ตรงนี้จะเป็นตัวบอก นะครับก็มีดาวพระพุธที่เป็นตนุรักเรานะมันก็ยังมีในลักษณะของความประมาทเลินเล่อที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวเราเองมีปัญหาทำให้หน้าที่การงานมีปัญหาก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเอาละดาวเจ้าเรือนวินาศตกมรณะ นะก็แปลว่าอาจจะเศร้าโศกเสียใจนะครับที่เกิดจากความภัยพิบัติหรือเกิดจากเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นหรือเกิดจากเรื่องที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันเรื่อง Amazing ต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปแต่จะหนักหรือจะเบานะครับก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของแต่ละคนว่ามีดาวอะไรตั้งรับนะถ้าเป็นดาวอริมรณะวินาศหรือกาลกินีตั้งรับอันนี้ก็ ก็ยุ่งอ่ะนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีเมษหนึ่งถึงสิบเอ็ดเข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่ สิบสองถึงสิบสี่เข้าโจโลฤกษ์เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับจุดที่ให้คุณก็แปดถึงสิบเอ็ดเข้านวางปูเอกนะก็นะครับก็ต้องบอกว่าเข้านวางปูเอกก็จริงเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปแสดงผลในเรือนมรณะถ้าไม่จำเป็นก็ก็อย่ายุ่งนะอยู่นิ่งๆไว้ก่อนนะครับนะหลังจากนั้นท่านก็จะย้าย นะดาวเจ้าเรือนวินาศจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของสุภะ วินาศสุภะ วินาศก็แปลว่าความเสียหายเนาะ สุภะก็แปลว่าการช่วยเหลือสิ่งดีงามอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีแปลว่าตัวของเราเองเนี่ยเข้าไป take care ดูแลใส่ใจนะไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะ เป็นงานลักษณะการ support ช่วยเหลือนะครับย้ายไปในวันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะก็ทำอะไรให้เต็มที่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นการกินี อันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งเขาเรียกวินาศอยู่ในเรือนสุภาพเขาเรียกผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม นะคนอิจฉาริษยาคน ใส่ความนะตัด แข้งตัดขานะว่าร้ายเออนะถ้าเป็นการกินีคือยุ่งเลยล่ะนะและเป็นแบบดาวพระอาทิตย์ด้วยซึ่งดาวพระอาทิตย์เองเป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงนะยิ่งถ้ามีปัญหากับหัวหน้างานมีปัญหากับเจ้าของบริษัทโอ้โหอันนี้งานงอกเลยนะอันนี้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งก็พยายามนะครับนะทะเลาะกับใครก็ทะเลาะได้แต่พยายามอย่าทะเลาะกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะถ้าเราจำเป็นก็อาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรืออะไรที่มีศักดินาพอๆกันอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดไปยุ่งกับคนที่เขามีอำนาจราชศักดิ์มากกว่าเราอันนี้ยุ่งเลยเพราะดาวที่เป็นดาวเกียรตินะเป็นดาวเกียรติและตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งอุจจาภิมุขด้วยเคยอยู่ในจุดสูงสุดมาแล้ว นะแล้วก็มาอยู่ในจุดที่ปรึกษาในลักษณะต่างๆเนาะจะทำให้เรามีปัญหาได้เนาะก็ถ้าเป็นการกินีระมัดระวังนิดนึงนะครับนะ ตอนที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับก็จะเป็นในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เสวยโจโรเลิกเลิกต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะเริ่มเข้าฤกษ์ดีก็คือในวันที่สามสิบถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเริ่มเข้าภูมิปโรแห่งฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอังคารนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะในราศีเมษ นะครับเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังโรคภัยไข้เจ็บการย้ายถิ่นฐานการเปลี่ยนแปลงนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดคนหมู่มากนะครับแน่นอนวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับจนถึงวันที่เก้านะครับนะ ดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับจะไปอยู่ในเรือนของกัมมะนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวในเรื่องของการติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงาน นะครับมีการเจรจา มีการคุยมีการปรึกษาหารือกับเพื่อนร่วมงานในลักษณะต่างๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรสหชะกัมมะเนี่ยก็จะโดดเด่น ในเรื่องของความสนิทสนม นะครับกับเพื่อนร่วมงานหรือทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้หรือทำงานกับญาติพี่น้องนู่นนี่นั่นได้หมดถ้าเป็นทักษะที่ดีแต่ถ้าเป็นทักษะที่แย่เป็นการกินีขึ้นมาแล้วแล้วก็นะครับเราจะอ่านว่ามรณะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกัมมะพอมรณะกัมมะก็แสดงว่ามีแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นให้แก้แต่ไม่ถึงขั้นลาออกนะเพราะว่าดาวเขาเป็นอนุเกษตรสลับเรือนนั่นหมายถึงว่ามันเหนื่อยงานเฉยๆนะบางทีเจองานฝากงานซ่อม งานเคลียร์ไม่จบงานเรื้อรังอะไรประมาณนี้เพราะมันเป็นอนุเกษตรไงนะอะไรที่เป็นเกษตรเนี่ยมันจะเรื้อรังข้อดีมีแต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะถ้าเป็นการกินีก็ต้องระมัดระวังงานมันจบไม่ลงนะครับจะเจอแต่ปัญหาเรื้อรังเจอแต่ปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นทำให้ปวดหัวนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะแต่ก็สามารถแก้ไขผ่านไปได้ด้วยอิทธิพลของดาวที่เป็นอนุเกษตรสลับเรือนนะครับดาวอังคารนะครับแลกบ้านกับดาวพระพุธเขาต่างคนต่างเป็นใหญ่ในบ้านของตัวเองนะก็เลยส่งผลให้นะครับดาวเข้มแข็งแต่มันต้องผ่านบททดสอบก่อนหรือมันต้องเข้าไปแก้ไขก่อนหรือมันต้องไปทำนู่นทำนี่ก่อนมันถึงจะสำเร็จนะครับนะนะครับตอนที่อยู่ในราศีนะครับเมถุนนะครับก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะและจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามเราจะเข้านวางพิษนะก็ให้ระมัดระวังนิดนึงไม่ควรทำอะไรในช่วงนั้นนะนะครับเกี่ยวเรื่องของการติดต่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยระมัดระวังหน่อยนะครับต่อไปนะครับนะก็จะย้าย นะครับดาวเจ้าเรือน สหชะนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎ เราจะเรียกว่าสหชะราภะแปลว่าสังคมให้คุณนะครับสังคมตอบรับกับสิ่งที่เรานำเสนอนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนาะย้ายเข้าไปนะครับในวันที่สิบจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่ยี่สิบเก้านาทีสหชะราภะก็แปลว่าสังคมให้คุณกับเราในลักษณะต่างๆถ้าใครทำธุรกิจค้าขายหรืออะไรก็พยายามมีโปรโมชั่นต่างๆซื้อหนึ่งนะครับแถมนู่นแถมนี่อะไรก็ว่ากันไปนะหรือเราเองเนี่ยจะเป็นช่วงที่นะครับได้รับผลดีจากสังคมในลักษณะต่างๆก็พยายามมี connection เยอะๆนะเดี๋ยวหาคนนู้นเดี๋ยวหาคนนี้เข้าคนนู้นเจอคนนี้อะไรประมาณนี้ทำเถอะทำเรื่องให้มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไว้นะครับเดี๋ยวมันจะได้เงินนะครับในลักษณะต่างๆเพราะว่าสหชะเวลาพระแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสังคมให้คุณในลักษณะต่างๆถือว่าดีงามแต่ถ้าเป็นการกินี เขาเรียกว่า นะครับมรณะไปลาภะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่ นะครับจะเสี่ยงโชคจะลงทุนหรือจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะฮะการที่ดาวเจ้าเรือนนะครับมรณะเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับก็เราเองมักจะถูกคนเบียดเบียนยิ่งเป็นเพื่อนฝูงยิ่งเป็นคนสนิทยิ่งเป็นคนที่เราเกรงใจหรือคนที่คบมานานๆเนี่ยแหละตัวดีเลยนะฮะทำให้เสียเงินเสียทองก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังถ้าเกิดช่วงนี้นะถ้าดาวเราเป็นกาลกินีนะครับเพื่อนฝูงโทรมาในช่วงนี้เนี่ยก็สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นทำให้เราเสียทรัพย์ในลักษณะต่างๆได้เช่นกันเนาะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับนะดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนู นะครับเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับที่แปลว่าหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวนะครับสิ่งแวดล้อมรอบๆตนนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีนะครับมีเราจะเรียกว่าปัตตนิที่แปลว่าหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองความรัก นะครับนะแฟนนู่นนี่นั่นช่วงนี้บอกได้เลยว่า ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคนะ นะและอยู่ตรงนี้หนึ่งปีชาวราศีกันเนี่ยก็จะต้องนะครับก็ต้องบอกว่าจะต้องอยู่ให้ได้นะครับยิ่งยิ่งคู่ครองเป็นคนอายุเยอะๆอายุมากๆก็ถือว่าเป็นจุดที่ยุ่งยุ่งวุ่นๆนะเพราะคำว่าปัตตนิเนี่ยไปตกมรณะเนี่ย นะบางทีอายุ แปดสิบ เก้าสิบอะไรประมาณเนี้ย จะยุ่งยุ่งนิดนึงนะครับจะยุ่งเกี่ยวเรื่องของสุขภาพยุ่งเกี่ยวเรื่องของอะไรประมาณนี้นะก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับนะ ถ้าเป็นในช่วงของวัยรุ่นนะครับนะก็มีความขัดแย้งกับคู่ครองก็อาจจะตึงๆกันนะอาจจะทำให้เป็นสาเหตุให้เลิกลากันได้แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงของวัยกลางคนนะครับมันก็จะเป็นระวังเรื่องของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาในลักษณะต่างๆเนาะนะการที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิตกมรณะเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจมากนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ถือว่าให้คุณนะครับจะได้ในเรื่องของมรดกจะได้ในเรื่องของเอ่อสิ่งต่างๆสินไหมทดแทนนู่นนี่นะก็มีโอกาสที่จะได้นะแต่ถ้าเป็นกาลกินีอันเนี้ยต้องบอกได้เลยว่ามันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นปวดหัวพอสมควรนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับพันธุ นะพันธุก็ตกมรณะนะครับแปลว่าบ้านแตกนะครับคำว่าบ้านแตกก็คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจกันนะครับของครอบครัวนู่นนี่นั่นอะไรก็มีอะไรก็คุยคุยนะจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะของเสียของซ่อมนะครับเยอะแยะไปหมดอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะนะครับแล้วก็นะครับพันธุตกมรณะเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความสุขนะครับในลักษณะของที่บ้านที่ทำงานนู่นนี่นั่นนะก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็ต้องบอกว่าชาวราศีกันช่วงนี้เนี่ยนะครับจะเจอพวกมิจฉาชีพเยอะนะ นะครับแล้วก็เจอพวกแบบคนหลอกลวง พอสมควรอ่ะและดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมนะจะเป็นลักษณะแบบหลอกให้บริจาคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางทีเรามองว่าเฮ้ย น่าจะเป็นดีนะบางทีหลอกให้เราไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นเนาะนะแต่จริงๆแล้วเข้ากระเป๋าไม่ได้เข้าในส่วนที่นู่นนี่นั่นให้เช็คดีๆนะครับเช็คดีๆเพราะว่า ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวเรื่องของคุณธรรมพอตกมรณะเราก็จะเจอคนที่ไม่มีคุณธรรมเยอะนะครับนะแล้วทั้งปัตตนิทั้งพันธุเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันตกตรงนี้ถือว่า ก็ค่อนข้างจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับก็ต้องระมัดระวังเนาะสำหรับชาวราศีกันเป็นช่วงที่จุดเปลี่ยนของชีวิตพอสมควรนะหลายๆเรื่องเลยนะต้องต้องใช้ความอดทนมากๆในหลายๆอย่างเลยนะแต่ถ้าไม่ได้กาลกินีไม่มีดาวอะไรเป็นกาลกินีก็โอเคนะมันก็เบาแต่ถ้าเกิดดาวไหนเป็นกาลกินีก็จะเสียหายในภพนั้นเรือนนั้นนะไม่ได้ว่าเสียทั้งตับนะเพราะว่าชาวราศีกันจะมีดาวอยู่ตรงนี้เยอะไม่ใช่ว่าดาวเสียเดียวแล้วมันจะเสียหมดไม่ใช่ก็ต้องดูว่ามาจากภพไหนเรือนไหนแล้วก็อ่านไปตามนั้นแล้วก็ต้องดูว่าดาวเนี่ยในพื้นดวงเดิมมีอะไรตั้งรับมีตัวช่วยไหมหรือมีตัวทำลายหรืออะไรยังไงก็ว่ากันไปนะแต่ก็ไม่ต้องตกใจ นะครับนะเพราะว่าตัวเราเนี่ยเข้าไปแก้ไขปัญหาอยู่ นะเพราะดาวพระพุธเรายังอยู่ตรงนี้เราก็คือแก้ปัญหาทีละเรื่องทีละเรื่องเหมือนถึงว่ามีปัญหาอะไรเราเข้าถึงต้นเหตุนะมีปัญหาอะไรเราสามารถอยู่ทันท่วงทีอะไรประมาณนั้นก็แค่อย่าประมาทอย่างเดียวนะก็จะไม่มีปัญหานะแล้วช่วงนี้ดาวพฤหัสจะเดินเร็วนิดนึงนะเราจะเรียกว่าเดินเสิร์ชปกติดาวพฤหัสเนี่ยไม่ได้เดินเร็วขนาดนี้อันนี้เฉพาะเดือนเดียวเนี่ยนะครับเดินไปเกือบสิบองศาเลยนะครับนะหนึ่งถึงสามสิบโอเคยังคงอยู่ทริโท แห่งเลิกนะแต่พอวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยย้ายมาแล้วเข้ามาหัตถโนแห่งเลิกนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สามจนถึงวันที่สิบห้าจะเข้านวังพิษนะระมัดระวังหน่อยนะจุดให้คุณจะเป็นในวันที่สามสิบเอ็ดจะเข้านวังปุเอกนะครับนะโอเคต่อไป นะครับเรามาดูกันต่อเนาะเรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึงนะดาวพระศุกร์ก็เดินไวนะเราจะเรียกว่าเดินเสิร์ชเดินสามราศีเลยแต่ว่านะครับอยู่ราศีละนิดราศีละหน่อย อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกกระดุมพระนะครับเป็นเรื่องของรายได้การเงินการทองส่วนในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าพบความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเอาละนะครับส่วนดีก็แน่นอนครับกระดุมพระ ไปอยู่ในเรือนของสุภะนะครับได้เกษตราธิบดีในช่วงของวันที่หนึ่งนะนะครับไปจนถึงวันที่สามเท่านั้นเองนะอยู่สามวันนะครับนะเรื่องของการเงินมีคนคอยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับเกี่ยวเรื่องของวิชาชีพนะครับการงานอะไรของเราเนี่ยนะครับเพราะโอเคตรงนี้ถือว่าเดินดีนะแต่หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะย้ายราศี นะครับดาวเจ้าเรือนการเงินจะไปอยู่ในเรือนการงานและอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความสามารถเนาะงานคือเงินเงินคืองานนะอยู่ตรงนี้ยาวหน่อยนะครับก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบเก้านะครับเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะ แน่นอนนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในเรือนการงานถือว่าโอเคเฮงใช้ได้นะครับโชคดีอันนี้ถือว่าผ่านนะอีภพเรือนหนึ่งสุภะไปกรรมะก็ถือว่าดีสุภะแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะครับวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานก็ถือว่าโอเคนะครับเงินดีมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องของการงานในลักษณะต่างๆถ้าตัวเราเองไม่ทำตัวเองให้ผิดพลาดนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตัวเองยังอยู่ในเรือนมรณะกลัวใจเหลือเกินนะครับกลัวว่าทำนู่นทำนี่มันผิดพลาด นะครับถ้าเกิดเรามีสตินู่นนี่นั่นก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่แน่นอนดาวพระศุกร์ถือว่าให้คุณนะครับในช่วงของเดือนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับนะตอนที่ท่านอยู่ในราศีเมถุนนะครับนะสี่ถึงเก้าเข้าเทสาตีนะครับเป็นฤกษ์นะครับเดินทางเริ่มมาอยู่กับที่นะสิบถึงสิบเก้าเข้าเทวีฤกษ์เป็นฤกษ์นางพญานะครับยี่สิบถึงยี่สิบเก้าเข้าเพชฌฆาตฤกษ์จุดที่นะครับให้คุณจะเป็นในวันที่สิบแปดจนถึงวันที่สิบเก้าเข้านวางปุกเอกทำอะไรในช่วงนั้นถือว่าให้คุณจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบสามไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกเราจะเข้านวางพิษนะให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งช่วงนั้นไม่ควรทำอะไรนะครับหลังจากนั้นก็จะยกนะครับจากราศีเมถุนมาเข้าในราศีกรกฎในช่วงของวันที่สามสิบจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับก็วิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะก็ถือว่าให้คุณนะนะครับได้ตำแหน่งนะครับต้องบอกว่าได้ตำแหน่งดีเขาเรียกว่าณระอุดมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งก็เหมือนกันสุภะลาภะก็มีคนคอยช่วยเหลือนะเรื่องการเงินเรื่องอะไรเงี้ยถือว่าดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับสำหรับชาวราศีกันเรื่องเงินดีเรื่องคนอุปถัมภ์ค้ำจุนดีนะครับก็แสดงว่าก็จะมีคนอุปถัมภ์ในลักษณะต่างๆนะงานไม่ต้องห่วงนะครับเงินดีนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับนะในราศีมังกรแปลว่าปุตตะนะครับนะปุตตะก็แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาหรือความสดใสร่าเริงนะครับหรือกิ๊กหรือการลงทุนก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้สำหรับชาวราศีกัน นะครับดาวเจ้าเรือนนะครับปุตตะไปอริเนี่ยนะถ้ามองในเรื่องของลูกน้องก็ให้ระมัดระวังอย่าปล่อยปละละเลยนะครับคอยเช็คคอยถามทอยนู่นนี่นั่นแล้วก็ว่ากันไปนะเพราะว่าลูกน้องเนี่ยจะตั้งตัวเป็นศัตรูหรือลูกน้องเองเนี่ยนะครับจะค่อนข้างทำให้เราลำบากอึดอัดใจถ้าเป็นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วพยายามอย่ายุ่งในเรื่องของกิ๊กพยายามอย่ายุ่งในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะเพราะว่าเราเองเนี่ยจะทำให้มันปวดหัวมันจะทำให้เราไม่มีความสุขเพราะปุตตะมันแปลว่าเด็กๆนะพอตกอริเนี่ยมันจะมีแต่สร้างปัญหาทำให้แทนที่มันจะมีความสุขมันกลับมีทุกข์นะสำหรับชาวราศีกันนะครับก็ต้องบอกเลยถ้าเป็นเรื่องของรักซ้อนช่วงนี้เรามาระวังนิดนึงไม่ควร นะครับอยู่ห่างๆดีกว่านะจะได้ไม่ต้องยุ่งยุ่งวุ่นๆนะครับนะให้เราปวดหัวในลักษณะต่างๆเนาะนะครับดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนอรินะครับจะส่งผลนะครับให้เราเองทำอะไรยังไงไม่ค่อยละเอียดรอบคอบนะนะครับไม่ค่อยมัธยัสถ์ไม่ค่อยอดออมนะความอดอดทนก็ไม่ค่อยมีนะครับก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับนะดาวพระเสาร์นะครับตอนที่อยู่นะครับในราศี กุมนะครับหนึ่งถึงสิบเข้าเทสาตีเป็นฤกษ์เดินทางฤกษ์ท่องเที่ยวฤกษ์อยู่ไม่ติดที่ นะครับเริ่มเข้าฤกษ์ดีในวันที่สิบเอ็ดจนถึงสิ้นเดือนเลยเข้าเทวีฤกษ์นะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อเรามาดูดาวพระราหูนะ ดาวพระราหูนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะเราจะเรียกว่าอริแน่นอนนะครับอริตกมรณะ ไม่มีปัญหาภพเสียไปอยู่ในเรือนเสียก็จบกันไปเนาะนะแต่บังเอิญมันมีดาวที่อยู่ตรงนี้ด้วยสิมีทั้งดาว พระพุธนะที่เป็นตัวเราเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน นะเจอทั้งดาวพฤหัสที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ครองนะครับหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินมันก็จะมีปัญหานะครับยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องของมรดกยุ่งยุ่งเรื่องเรื่องเรื่องคดีความเรื่องอะไรประมาณนี้นะก็ ก็ต้อง ดูแลกันไปนะครับอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆกันที่ดาวพระราหูตกมรณะเราจะไม่ค่อยทันคนนะ นะราหูตกมรณะพุธตกมรณะพฤหัสตกมรณะไม่ค่อยทันคนเลยนะจะทำอะไรยังไงถ้าไม่ไม่ไหวจริงๆหรืออะไรยังไงเนี่ยนะคิดรอบคอบนะหรือถามคนที่มีประสบการณ์หรือนะถ้ามีเพื่อนมีฝูงเป็นทนงทนายแล้วก็ถามเขาหน่อยนะในเรื่องของข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นจะช่วยเราได้แต่แน่ๆครับนะครับเวลาราหูตกมรณะจะใจอ่อนเกินไปนะขี้สงสารนะก็เรามาระวังไว้หน่อยนะครับนะโอเคนะครับดาวพระราหูก็ยังคงเสวยทาริโทแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลายก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับต่อไปพระเกตเนาะ นะครับดาวพระเกตตอนที่กุมลัคนานี่ก็เป็นสายมูได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแปดนะครับนะคือดาวพระเกตกุมลัคเนี่ยถือว่ามีเซนส์สัมผัสพิเศษนะครับแต่ว่าดาวพุธดันไปตกภพมรณะนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวเรื่องของเคราะห์กรรมเวรกรรม นะเจ้ากรรมนายเวรนู่นนี่นะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนิดนึงทำบุญบ่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาดาวพระเกตเนี่ย เทียบเท่าตกมรณะเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะนะครับเรามาระวังหน่อยแล้วก็หลังจากนั้นนะครับไปอยู่ในราศีสิงห์เนี่ย นะครับก็ช่วงวันที่สิบเก้าจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองสี่สิบหกอันนี้ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีดาวพระเกตอยู่ในเรือนวินาศนะครับก็แสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นพอสมควรนะเล่นงานพอสมควรนะก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะครับตามที่เราชอบเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนู่นนี่นั่นก็นึกไม่ออกบอกไม่ถูกก็อิติปิโสเท่าอายุเลยนะครับก็ช่วยได้นะครับหรือเวลาจะไปไหนมาไหนก็ท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณนิดนึงนะหรืออ่าถ้าฝันร้ายหรือเจอเรื่องร้ายๆเรื่องเกี่ยวเรื่องของความเชื่อเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยก็ท่องคาถาเกี่ยวกับในเรื่องของยันทุนนิมิตังก็ได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะดาวพระเกตนะครับตกอยู่ในภพเรือนวินาศไม่ค่อยดีจะส่งผลเนี่ยตามพระอาทิตย์ไปเนี่ยจะแฝงไปในเรื่องของคนอิจฉาริษยาหรือความทะเยอทะยานนะครับนู่นนี่นั่นนะมันบางทีมันทำให้เราคิด ไม่ค่อยดีนะครับนะหรือเราเจอเรื่องไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้นะก็ให้เราระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งขอทุกท่านโชคดีมีความสุขผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ